หลังจากที่เรานะครับเคยนำเสนอการใช้ปุ๋ยหมักใบสะเดานี่นะครับเพื่อนเพื่อนหลายคนก็ถามหาสูตรปุ๋ยหมักใบสะเดานะครับ ใช้ใบสะเดาใบไผ่หรือพืชอื่นๆก็ได้นะครับ ผมที่มีความเหมาะสมจริงๆ การใช้ใบสะเดานี่จะมีประโยชน์ในเรื่องของ การไล่แมลงด้วยความขมของเขาเนาะนะครับ แล้วก็ <coughs> พอมีความขมเนี่ยแมลงต่างๆ ก็จะไม่ค่อยมากินนะครับ นี่นะครับก็จะมีใบสะเดา2ส่วน ใบไผ่2ส่วนนะครับ หรือใบไม้อื่นก็ได้นะแต่ให้มีใบสะเดาอยู่ในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยขี้วัว2ส่วนแกลบดิบ <coughs> 2ส่วนแกลบดำ2ส่วนเนาะ หมักขี้วัวไว้ใช้เองนะครับ ผสมสารก็คือมีขี้วัวหมักหรือไม่หมักก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่พงอดอนี่นะครับกากน้ำตาลย่อยสลายจะใช้พงอดอใช้พอดอ2หรืออื่นๆก็ได้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนการหมักก็หมักไว้จนกว่าปุ๋ยจะย่อยสลายจากเนี่ยเป็นใบไม้เงี้ยนะครับ ให้เป็นอย่างนี้เลย ให้เป็นผงแบบนี้นะครับ3 เดือน 6 เดือนนะครับ หมักเอาไว้ ทีนี้นะครับ สูตรอีกสูตรหนึ่งของคุณยายไว้นะครับ ท่านก็จะใช้นี่ฮะหมักขี้วัวไว้ใช้เองผสมสารเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ท่านจะเอาขี้วัวมาเผาเลย นะครับพอเผาปั๊บขี้วัวก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ก็สามารถไปหมักในนี้นะครับเนาะเพื่อ ใช้งานได้เลยท่านก็จะใช้ขี้วัวเผากับใบสะเดาเผา สองอย่างเผาใส่กันเลยนะครับ นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูสูตรทำปุ๋ยหมักใบสะเดานะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ